โอเค
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาสอนในเรื่องของทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ จากที่นักเรียนเคยเรียนในห้องไปแล้วนะคะ นักเรียนก็ได้นำทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนี่ยมาลงพื้นที่จริงนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงค่ะ
แต่ถามว่าระหว่างที่เดินไปเนี้ยก็คือนักเรียนแต่ละกลุ่มรู้ไหมครับว่าเขามีวิธีการวัดยังไงหรือเราได้ระบุชัดเจนไหมว่าต้องวัดด้วยแบบนี้แบบนี้
ไม่ได้บอกวิธีการค่ะให้นักเรียนคิดด้วยตนเองเลยค่ะว่าคิดยังไง
อ๋อ
เนี่ยค่ะบางกลุ่มลาก ให้หาความยาวจากจุดนู้นมายังจุดนี้ค่ะบางกลุ่มคิดจากจุดนี้เลยค่ะ และเดี๋ยวเขาจะเจอปัญหา
อ๋อ ตอนนี้นักเรียนกำลังใช้ไม้บรรทัดอยู่ในการวัด กลุ่มนี้วัดเป็นแนวเฉียงเลยใช่ไหมครับ วัดเป็นแนวเฉียงเลย
แล้วหนูมั่นใจได้ไงว่าหนูวัดมาจากตรงนู้นเนี่ยมันตรงดิ่งเลยที่หนูวัด ไม่รู้ แล้วทำไมหนูไม่ลองคิดเรื่องการหาทฤษฎีบทพีทาโกรัสมาใช้อ่ะ พีทาโกรัสมันเป็นยังไงนะ เป็นรูปอะไร สามเหลี่ยมอะไรคะ
อันนี้คือเครื่องมือชนิดใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไหนขอดูหน่อยซิเป็นแบบไหน
นี่เลยครับ
ทำไมนะเครื่องมือนี้ถึงออกมาได้เอ่ย
ไม่มีที่วัดครับ
ไม่มีที่วัด อ๋อผมก็เลยต่อไม้ไผ่เอง
ใช่ครับ 200
แล้วหลังจากนั้นทำไงต่ออ่ะ
ก็ รอเพื่อนมาครับ
แล้วเราเพื่อมาทำอะไรแล้วเอาเครื่องมือนี้ไปทำอะไรต่อ
เอาไว้วันนี้ครับ
กลุ่มนี้ทำยังไงอ่ะ วัดแบบนี้เลย โอ้ my god วัดแบบนี้เลยเหรอ แล้วหนูก็ใช้ไม้บรรทัดต่อไปเรื่อยๆหนูลองต่อดูซิว่ามันไปถึงไหนเนี่ย มันไปถึงมุมไหมเนี่ย ทำยังไงอ่ะ แล้ว แล้วครูให้หาด้านไหนนะ กลุ่มนี้คิดยังไงคะ วัดตรงไหน ตรงนี้ ถึงตรงนั้นแล้วทำยังไงต่อคะ คิดยังไง
นี่ก็ให้
c กำลังสอง อันนี้คือหนูสองด้านแล้วหนูจะไปหาด้านนู้นใช่ไหมโดยที่ไม่ต้องวัดเอง โอเค
เอาเลยว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยนับทีเดียวไปก่อนเลย